หน้าโฉนดกับหลังโฉนด อะไรสำคัญกว่ากัน สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง พอดีก็กำลังจะนอนแต่ว่ามีปัญหาหลายๆคนสงสัยมา ว่าระหว่างหน้าโฉนดกับหลังโฉนดเนี่ยอะไรมันสำคัญกว่ากัน ข้อมูลตรงไหนที่จะชี้ชัดได้มากกว่ากันนะครับ วันนี้มีคำตอบครับผม วันนี้ผมมีโฉนดให้ท่านได้ดูทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับนี่มันจะมีความสำคัญอะไรที่จะสำคัญกว่ากันนั้น อบอกไม่ได้ครับ มันก็แล้วแต่โฉนดแต่ละใบนะครับผม แต่ว่าถ้าจะตอบตรงๆเลยก็คือมันสำคัญเท่าๆกันนะครับ อย่างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอย่างใบนี้นะครับ ถ้าด้านหลังไม่มีข้อมูลอะไรเลย ก็ก็คือความสำคัญอยู่ที่ด้านหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมเห็นอ่ะอันนี้ก็คือด้านหน้าโฉนดสำคัญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือด้านหลังไม่มีอะไรนะครับโฉนดก็คือคุดแดงครับผมอ่าอย่าเรียกว่าคุดแดงเฉยๆนะครับ ต้องเรียกให้ถูกด้วยนสสี่จครับผมอ่าเพราะว่าสปกก็เป็นคุดแดงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคำว่าโฉนดนั้นก็คือมีแค่โฉนดนะครับ จะไม่มีโฉนดคุดเขียวโฉนดคุดดำไม่มีนะครับโฉนดก็คือโฉนดคุดแดงเท่านั้นนะครับนสสี่จโฉนดคุดแดงครับผม ถ้าเป็นคุดสีอื่นนั้นไม่ใช่โฉนดครับผมอ่าอันนี้ให้ทำความเข้าใจนะครับผมอ่าเรียกโฉนดเรียกนสสี่จก็ได้นะครับ ทีนี้มุมขวาด้านบนอ่าก็จะระบุว่าแยกมาจากโฉนดอะไรที่ไหนยังไงเนี่ยก็บอกนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเลขโฉนดนะครับ เลขที่เนี่ยก็สามารถนำเลขที่ตรงนี้ไปค้นในเว็บกรมที่ดินได้ก็จะมีบอกพิกัดบอกรายละเอียดทั้งหมดนะครับอ่าแล้วก็อำเภอจังหวัดนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายก็จะเป็นระวางแล้วก็เลขที่ดินนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นสำคัญทั้งหมดนะครับอ่าในส่วนต่อมาเออเดี๋ยวขอพูดตรงนี้นะครับคำว่าใบแทนใบแทนคืออะไรกรณีที่มีโฉนดสูญหายหรือว่าฉีกขาดหรือว่าอ่าได้มีการเปลี่ยนเจ้าของแบบเช่นบังคับคดีหรือว่าอะไรประมาณนี้จะก็จะมีการออกใบแทนให้ ถ้ามีออกใบแทนแบบนี้ก็คือใบเดิมใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้เลยก็เหมือนกับบัตรประชาชนนั่นเองนะครับคำว่าใบแทนก็คือสูงสุด ทีนี้ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นข้อมูลของของของผู้ที่ได้รับโฉนดใบนี้เป็นคนแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลเนาะก็เป็นไม่ไม่ได้เป็นสาระสำคัญเท่าไหร่นะครับเนี่ยให้ให้แก่นายนี้นางนี้เป็นคนแรก ตรงนี้ครับสำคัญก็คือเนื้อที่ครับเนื้อที่มีเนื้อที่ก็จะมีตัวหนังสือกำกับไว้ด้วยนะครับ ในกรณีที่เป็นลายมือนี่บางทีก็เลขภาษาไทยอ่านไม่ออก อันนี้พิมพ์นะครับก็จะดีหน่อย แล้วก็จะมีมาตราส่วนมาตราส่วนนะครับ มาตราส่วนในระหว่างมาตราส่วนเวลาเราวัดจากตรงนี้ก็จะวัดตามมาตราส่วนตรงนี้ได้เลยนะครับ ใช้มิลลิเมตรไม้บรรทัดวัด ทีนี้รูปแผนที่นะครับ รูปแผนที่ ตรงนี้อ่าก็จะบอกว่า อ่าเป็นรูปลักษณะแบบไหน มีหมุดหรือเปล่าหมุดนี้ก็จะบอกนะครับ เนี่ยมีหมุดไหมมีเลขหมุดอะไรอย่างเงี้ยครับผม เนี่ยกล้องอาจจะไม่โฟกัส เนี่ยอ่ะเลขหมุดอะไร ติดถนนหรือเปล่าเป็นตาบอดไหมเนี่ยก็จะมีระบุไว้ว่าเป็นทางสาธารณประโยชน์เห็นไหมครับ อ่าโอเคเนาะ เลขที่ดินหนึ่งศูนย์สามเนี่ย ตรงกับข้างบนไหมอ่าตรงนะครับเลขที่ดินหนึ่งศูนย์สามเนี่ย เราดูตรงนี้อ่าโอเคข้างล่างออกวันไหน โฉนดใบนี้ออกให้วันที่ยี่สิบแปดครับเดือนพฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเพิ่งออกสดๆร้อนๆครับผม อ่าโอเคอันนี้ก็คือด้านหน้านะครับด้านหน้าโฉนด อันนี้ก็คือด้านหลังไม่มีอะไรก็คือด้านหน้าก็จะสำคัญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้อ่าโฉนดที่ด้านหลังสำคัญไม่แพ้ด้านหน้าก็คือ โฉนดที่ได้มีการเปลี่ยนมือไปแล้วหรือว่าออกใบใหม่ไปแล้วนะครับ แล้วมีการเปลี่ยนมือซื้อขายก็จะมีการระบุไว้ในด้านหลังแบบนี้โฉนดบางบางบางใบเนี่ยจะมีแผ่นด้านหลังเนี่ยต่อกันสามใบสี่ใบก็มีนะครับแสดงว่ามีการเปลี่ยนมือเยอะ มีการทำธุรกรรมเยอะนะครับซื้อขายเปลี่ยนมือเยอะ อ่ะทีนี้เนี่ยครับ ข้อมูลด้านหลังก็จะบอกเลขที่โฉนดนะอำเภอ แล้วก็เนี่ยเมื่อวันที่เท่าไหร่ทำอะไร จำนองไถ่ถอนขาย จำนองไถ่ถอนขายอะไรประมาณนี้ตรงนี้นะครับช่องนี้ส่วนช่องนี้ก็คืออผู้รับผู้ให้สัญญา ผู้ให้สัญญาก็คือเจ้าของนั่นแหละครับ ผู้ให้สัญญานะส่วนอันนี้ก็คือผู้รับสัญญาก็คือ อาจจะเป็นผู้ซื้อนะครับอันนี้เป็นผู้ขายผู้ซื้อผู้ ผู้เจ้าของอันนี้เป็นผู้ขายฝากอะไรเป็นรับขายฝากอะไรประมาณนี้นะครับรับจำนองอะไรประมาณนี้แล้วก็เนื้อที่จริงๆเท่าไหร่ ด้านหลังจะระบุนะครับบางทีเนี่ยโฉนดมีการแบ่งแยกมาแล้วเนี่ย ด้านหน้าอาจจะระบุสิบไร่แต่ด้านหลังอาจจะระบุหนึ่งงานนะครับต้องดูด้านหลังเป็นหลักด้วยนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลนี้ก็ไม่ไม่สามารถให้ดูได้นะครับต้องต้องขออภัยด้วยแล้วก็โฉนดเนี่ยก็จะมีระบุไว้ด้านหลังทั้งหมดว่าเออ สามารถซื้อขายโอนได้ไหมอะไรเนี่ยถ้าสมมุติซื้อขายโอนไม่ได้ก็จะระบุด้านหลังหรือว่าที่ภาษาชาวบ้านเรียกว่าติดสลักหลังนั่นเองนะครับโฉนดใบนี้โอนซื้อขายไม่ได้ภายในสิบปีตั้งแต่วันนี้พศนี้ถึงวันนี้พศนี้ประมาณนี้แต่อันนี้โอนซื้อขายได้ปกตินะครับแต่ว่าอันนี้เขียนว่าโฉนดที่ดินเดิมนะออกให้เมื่อวันที่ห้ากันยาแสดงว่าโฉนดแผ่นนี้ได้มีการออกโฉนดใบใหม่แทนเพราะว่าโฉนดเดิมหายอะไรประมาณนี้ ก็จะมีเนี่ยก็เจ้าหน้าที่ที่ทำเรื่องนะครับอันนี้ข้อมูลนี้ก็จะระบุตั้งแต่วันแรกที่ออกโฉนดเลยจนจนถึง จนถึงปัจจุบันนะครับผมนี่ แล้วก็ช่องสุดท้ายล่าสุดเลยก็จะนี่เห็นไหมครับ เนื้อที่เหลือเท่าไหร่นี่ก็จะบอกเห็นไหมครับ เนี่ยเนื้อที่ช่องนี้หกสิบสองนี่ก็คือ ตารางวาครับผม หกสิบสองตารางวานะครับนี่เห็นไหม หกสิบสองแล้วก็ช่องสุดท้ายก็คือเนี่ยครับก็คือชื่อเจ้าของโฉนดคนล่าสุดนะครับ เพราะฉะนั้น ชื่อที่อยู่ด้านหน้า อันนั้นเป็นเจ้าของโฉนดเดิมนะครับ เป็นใครอะไรยังไงไม่ทราบ แต่ว่าอันนี้ก็คือชื่อเจ้าของโฉนดที่ดินแปลงนี้ คนปัจจุบันครับผม เมื่อเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่ <laughs> เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่ เมื่อวันที่สี่มิถุนาครับผม นี่เห็นไหมอันนี้ซื้อมาจากบังคับคดีนะครับนี่เห็นไหม เมื่อวันที่สี่มิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คงจะพอเข้าใจนะครับสำหรับท่านใดที่ ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเวลาที่ มีคนขอหลังโฉนดเราอะ เวลาที่คนซื้อขาย ที่ดินน่ะเขาอยากดูหลังโฉนดเขาอยากดูเพื่ออะไรเขาอยากดูเพื่อหนึ่ง คุณเปลี่ยนมือมาแล้วกี่ครั้งซื้อขายมาแล้วกี่ครั้งเพราะว่ามันมีส่วนในการคำนวณภาษีในการ ที่เราจะซื้อด้วยมันมันมีส่วนนะครับซื้อขายมาแล้วกี่ครั้งมันมีส่วน แล้วก็เนื้อที่โฉนดจริงเนื้อที่แปลงที่ดินแปลงนี้จริงๆมันเหลืออยู่เท่าไหร่ ด้านหลังโฉนดก็จะระบุ ส่วนโฉนดแปลงไหนที่มีเฉพาะด้านหน้าด้านหลังไม่มีข้อมูลอะไรก็ถือว่าคุณได้เปิดบริสุทธิ์ <laughs> ได้เปิดซิงโฉนดแผ่นนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ นะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนถามได้นะครับผมยกมือถามได้ครับผม ยกมือถามมาเลยครับ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดทักท้วงติงได้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับขออนุญาตไปนอนก่อน ดึกแล้ว